ครับ สวัสดีครับ ผมหมอบุญชิตนะครับผม ครับนี่ก็กลั่นยาส้มนะครับ ครับนี่ครับผมก็เริ่มตั้งหม้อตั้งแต่เที่ยงนะครับ ตอนนี้น้ำยาก็เริ่มไหลแล้วครับผม ครับนับว่าไหลดีมากเลยครับ ครับ ถ้าเราดูนะครับถุงที่เรามาหุ้มไว้ครับ ครับพองขึ้นมาเต็มที่น้ำยาไหลดีครับผม ดูนะครับ ครับ น้ำยาไหลแรงมากเลยครับผม ครับนี่ครับผม ครับนี่นะครับ เตาก็ดีมากเลยครับ เตาครับผม ครับนี่ครับผม นี่กลั่นยาส้มนะครับ ยาส้มก็ต้นตำรับขององค์หลวงปู่ฟั่นนะครับ หม้อนี้เราทำแจกครับผม ช่วงนี้เป็นโรคระบาดโควิดนะครับ เราเลยแจกสำหรับคนไข้ที่ต้องการที่ติดต่อเข้ามานะครับ ยาผมหมดครับผมก็เลยรีบทำครับผม วันนี้วันที่ สิบ มีนาครับ สองห้าหกห้า นะครับ โควิดมาครั้งนี้ก็แรงมากครับ กระจายไปทุกพื้นที่เลยครับผมครับ ผมก็เลยทำยาขึ้นมาครับ เพราะมีคนไข้ติดต่อเข้ามาเยอะเลยครับผม ที่ต้องการนะครับ อุปกรณ์ผมง่ายๆนะครับ ง่ายๆ แต่ทำออกมาแล้วยาดีครับ ได้คุณภาพครับ ประสิทธิภาพสูงครับผม ยาส้มเป็นตัวยาที่ธาตุวัตถุกัดกร่อนโลหะทุกชนิดครับ จะใช้แบบสมัยใหม่ไม่ได้นะครับ ที่กลั่นนะครับผม ไม่ได้ครับ เพราะว่ายาส้มนี้เป็นธาตุวัตถุ จะกัดโลหะทุกชนิดครับ โลหะทุกชนิดไม่ว่าสแตนเลสอลูมิเนียมครับ ทั้งเหล็กทั้งอะไรหมดเลยครับผมกัดครับผม ตอนนี้ผมประยุกต์ขึ้นมาครับ ได้สองปีแล้วผม ออกดีมากเลยครับ น้ำยาครับ เตาไฟก็ใส่เรื่อยครับผมครับ ก็เติมไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เร่งครับผม ก็ไปเรื่อยๆ ให้สม่ำเสมอครับ ครับ นี่ครับผม เตานี้ดูดดีมากเลยครับ นี่นะครับ กลั่นยาส้มนะครับ วันนี้ก็กลั่นอยู่ที่วัดป่าบ้านดงพยุง ตำบลดงพยุงนะครับ บ้านบ้านดงเย็นครับ บ้านดงเย็น ตำบลดงพยุงครับผม ครับ นี่นะครับ กลั่นยาส้ม โอเคนะครับผม ครับ น้ำยาเริ่มไหลแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ